สวัสดีครับผม วันนี้เราได้ครอบถังดูคาติมานะครับ ทีนี้ผมจะแรปติ๊กเกอร์ เราแกะกาวของเขาออกนะครับ แล้วทีนี้นี่มาดูใกล้ๆครับ คราบกาวนะครับ ผมจะมาบอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเอาคราบกาวตัวนี้ออกนะครับ ไม่ต้องไปใช้ทินเนอร์น้ำมันสนอะไรนะครับ เทปกาวกระดาษกาว 3M นะครับ เราก็มาจิ้มลงไปเลย ติดนะฮะติดยกเข้ายกออกทำไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยมันก็หลุดออกมานะฮะเห็นไหมครับ เริ่มออกแล้วนะโอเคพอเริ่มกาวหมดเราค่อยแกะใหม่นะครับ นี่ก็เริ่มเนียนขึ้นแล้วสำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่ต้องดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้วิธีนี้ก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ดูนะครับเผื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ คือสติกเกอร์ทิ้งคราบกาว รู้สึกว่าจะเป็นกาว 3M ด้วย แต่ก็ถ้ามีโอกาสทิ้งคราบกาวได้หมดครับ ไม่ว่าจะยี่ห้อดีขนาดไหน โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ